สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้ทุกคนครับพี่น้องครับว่าพ่อผู้ใหญ่ต้องขายไอติมโบราณ
อ้าวซื้อซื้อซื้อ
หากินยากกันบ่เนี่ย ว่ามันเป็นไอติมมันก็นี่แบบเจียบพวกนี้บ่
เออก็ต้องให้ตัดหรอก
เขาต้องเห็นนั่นบ่ตะกี้ขายจังซั่นมันซะ
แม่น
อันอันจังหวะนี่
สิบบาท
มีตัวทั้งไง
ช็อกโกแลตเผือก
เผือกสิบบาท นี่เผือก
ตัวนี้ช็อกโกแลต
ที่ถุงใส่บ่นี่
ที่อยู่ข้างหน้า
บาท อร่อยนึงเอาใส่ถุงลงไป มันจะโรคนี่นี่ ว่าจะจับไปให้ ตะกี้เป็นไอติมสัตว์เนาะ โอ้ยมึงว่าแต่เราพี่น้องมาดูใกล้ๆครับ เห็นอยู่ป่ะ ราคาเว้ยประยุกต์เองเลยนี่ ตัวเก่ามันพังเนาะ ใส่ขวดครับ <laughs> โอ้ดังดีของเราตัวละ อร่อยนึงอร่อยนึง เหมือนมัน อันน่ะ สิบอันร้อยนึง เออ แต่สิบบาทพี่น้อง หน้าห้อนขายดีอยู่ หน้าฝนก็สิเปียกนิดจังหน่อย เอาไว้
อย่าไร
แน่นบ่ครับ น่าสแกนได้อยู่บ่นี่ ผมมีเงินสดนะมันสิสแกน สดบ่
โอ้ย
นะ
เวียดนามหวยเลย
เรียนบาทนี่ ไปกับเบิดแล้วล่ะ
อ๋อ
นี่บ่
ผู้ฝากว่าเสียไปเนี่ย
เออนี่
ก็
ให้เพิ่น
หนึ่ง สอง
เขาจะขายกับเจ้าแรกบ่ดิเขาจะออกมาขายบ่ครับ
อะไร
สิเที่ยงแล้วเนาะ หน้าฮ้อนสิขายดีอยู่ หนึ่งร้อยบาทนะครับ
อ่า
สนับสนุนกันไปเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่นๆขอบคุณได้ไร
เพราะว่าเป็นไอติมตัดที่ตะกี้เพราะว่าเขาสั่งให้ตัดแล้วทำแบบนี้ ไปขายทางไหนครับเนี่ย
ไปเรื่อยๆนิดหน่อยครับหัวสั่ง
ไปต้องกี่วะ
เออไปนี่หอดสุดมันก็คือเนี่ยรับมาเนี่ยเมื่อ
ไม่ดีขายสีคู่มือบ่ครับ
ชั่วโมง
ขายสีคู่มือ
เนี่ย
ขายขาดใช่บ่
มีขาดอยู่พอบ่ขาดที่ระดับขึ้นแล้ว
เออ
บ่ขาดไปตัวขึ้นได้
ครับครับครับเอามันมามาไง
เออ
โบราณครับครับ ใส่จักรยาน มาทานอย่างนี้ สนับสนุนกันไปเนาะ นะทำนี่แหละ สวัสดีชีวิตนะ